สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำหมูย่างตะไคร้กันนะคะ เมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ เข้ากันเข้ากันค่ะ เราจะเริ่มจากการทำน้ำจิ้มค่ะ ใส่น้ำส้มลงไป ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ต้มให้น้ำตาลมันเดือดนะคะ เดือดจนเป็นฟองฝอย พอมันเริ่มเหนียวแบบนี้แล้วเราก็จะเติมพริกลงไปนะคะ ความเผ็ดตามใจชอบ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อไปเราจะนำกระเทียมพริกตะไคร้ลงไปตำนะคะ ตำจนละเอียดดีค่ะ พอละเอียดดีแล้วเราก็จะนำมาใส่ในกะละมังหมูที่เราจะใช้ในการหมักนะคะ เติมด้วยพริกไทยค่ะ ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ เราจะนวดไปด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ นวดให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ พักไว้ในตู้เย็นครึ่งชั่วโมงนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะนำออกมาปั้นค่ะ เราจะใช้ตะไคร้นะคะ จะทุบเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมออกมาค่ะ ทุบทุกอันเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะปั้นหมูขึ้นมาค่ะ จะปั้นลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามแต่คุณผู้ชมได้เลยค่ะ แล้วก็เอาตะไคร้ไว้ตรงกลางแล้วก็บีบแบบนี้ค่ะ ให้เป็นก้อนตามลักษณะที่เราต้องการเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมูหมดค่ะ จะนำไปย่างด้วยเตาถ่านหรือหม้ออบลมร้อน แต่วันนี้แอดมินจะหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สิบห้า นาทีค่ะ ออกมาสวยงามมากๆ จากนั้นก็จัดเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มที่เราทำไว้นะคะ ส่วนน้ำจิ้มเราก็จะขูดแครอทใส่ลงไปนิดนึงเพื่อความสวยงามและอร่อยขึ้นค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆ อร่อยมากค่ะ